นะก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ แชร์เยอะๆแล้วก็อย่าลืมไปกดที่ฉากแหวกอกนะนะน้องโอลิฟแม่ค้าโตเกียวโนบลาถูกตำรวจเทศบาลเรียกพบตักเตือนให้แต่งกายมิดชิดเจ้าตัวฝากขอโทษแฟนคลับ อืมโดนตักเตือนแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยมันไม่เหมาะสมแล้วอย่าไปเห็นด้วยนะแหวกอกนะ นะครับมันก็โชว์หน้าอกหน้าใจอะไรมันก็ผวาเดี๋ยวก็จะมีการข่มขืนกระทำชำเรา เดี๋ยวช่างภาพ ก็จะไปจับหน้าอกจับก้นจับอะไรมาช่างภาพมันเห็นโอ้โหมันก็ไปไงเห็นแล้วมันก็เกิดความอยากความอื่น น้องก็จะโดนขืนกระทำชำเราโดนจับ นี่โดนแล้วครับเรียบร้อยตำรวจเทศบาลเรียกตักเตือนแล้วครับแต่งกายมิดชิด เออนะครับ โชว์หน้าอกหน้าใจอะไรมันไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะครับ นะเลิกเลิกนะนะพักพัก เออ อืม นะครับ อืม เนี่ยวัฒนธรรมจังหวัดเทศกิจ เรียกเตือนน้องโอลิฟ แม่ค้าแซ่บ ไม่ห้ามเสื้อแหวกอกแต่ขอปิดมิดชิดกว่านี้ แหวกได้อย่าอย่าแหวกมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลึก เดี๋ยวก็จะมีคนไปไปจับหน้าอกจับอะไรต่างๆไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยจากเชียงใหม่นิวนะ วัฒนธรรมจังหวัด มันมันเกินไปอ่ะมันนะนะเราเป็นคนไทยไม่ต้องแหวกกันมากลึกอืมคนมันเกิดอารมณ์ทางเพศมันก็จะไปจับหน้าอกจับก้นอะไรเหมือนกับช่างภาพ อืม นะ นะครับนี่ก็เขาจับมาแล้วเขาบอกว่าสมยอมมันต้องไปสู้กันนะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างไอ้พวกหื่นนะถ้าเขาปฏิเสธก็ต้องนำสืบนะครับ นะยิ่งถ้าเกิดว่าไปโดนจับหน้าอกจับก้นจับอะไร ต่อหน้าคนเยอะๆแล้วไม่ร้องไม่โวยวายนี่ก็ลำบากนะต้องไปต่อสู้กันนะผมไม่ได้เข้าข้างนะต้องเพราะเขาปฏิเสธนะ นะเราไม่รู้มันทำจริงหรือเปล่าอ่ะ อืม นะว่ากันไป นะเราก็ไม่รู้จะอะไรยังไงนะสมัยนี้ อืม อืมนะครับนะสมัยนี้คนเรานะ เออให้ทนายพูดถูกเอาไปให้แจ้งความอะไรเลยอะไร นะนะก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ แชร์เยอะๆแล้วก็อย่าลืมไปกดที่ ช่อง YouTube ทนายคลายทุกข์ Official ช่องใหม่นะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอย่างเดียวเป็นคลิปสั้น ข่าวดังๆทุกวันมีทุกวันวันนี้ก็อัพไป สามสี่ คลิป นะอืมนะครับมีอะไรบ้างดูดูคอมเมนต์นะวันนี้มีเวลา เออมันทำเป็นพิเศษกสทช อืม นะครับวิภาพรบอกแชร์ไม่ได้โดนบล็อกสามสิบวัน <laughs> ขอบคุณมากวิภาพรนะครับ วันไหนไม่ได้ฟังอาจารย์แล้วนอนไม่หลับอืมไม่เป็นไรกินยานอนหลับไปแล้วกันจุกรู จุกรูจุกรูนะครับนะครับ กสทช.ทำไมไม่ไปห้ามทรูกับ ดี แท็ก ควบรวมกิจการ นะบางคนถามแล้วจะเปิดประมูลทำไม นะเปิดประมูลทำไมคลื่นความถี่พอประมูลเสร็จแล้วก็ไปหัวกันแล้วก็ไปรวมกัน นะครับ เออเดี๋ยวนี้มันนายทุนเนี่ยมันก็รวมกันรวมกันก็ผูกขาดตลาดเนี่ยต่อไปค่ามือถือก็แพงเพราะอะไรเพราะดีแท็กกับไอ้ทรูมันรวมกันเดี๋ยวค่ามือถือก็แพง นะครับ แล้วจะเปิดประมูลทำไมประมูลเสร็จแล้วก็มาเลยมารวมกันมันก็ไม่แข่งขันกัน นะพอมันใหญ่มากมันก็เป็นไงขึ้นราคาเชื่อผมนะ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะ คิดเหมือนผมไหมครับ นะเดี๋ยวมันก็ครอบงำตลาดนะอืม ประเทศไทยคล้ายๆกับประเทศเกาหลีหนีเหนือไหมครับแต่พี่น้องว่าเหมือนกันไหม เกาหลีเหนือนี่ใครไปสั่งสควิดเกมเข้ามานี่สั่งประหารชีวิตนะ ประเทศเรานี่ดูแลพรฮับก็ดูไม่ได้เพราะห้าม นะครับหนังโป๊เนี่ยนะ เป็นหนังสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็เลยเนี่ยทุกวันนี้พอสั่งห้ามเนี่ยก็เลยดูพรฮับไม่ได้เลย นะก็เสียโอกาสไปหมดเลยหลายๆคนนะครับ เดินเซเซหัวชนประตูรถสงสัยเริ่มเพ้อละว่ากำลังจะหลุดออกจากตำแหน่งนายกใช่หรือไม่อ๋อก็นายกตอนนี้ก็เดินเชนะ โดนสะดุดบันไดบ้าง หัวโขก ขอบประตูรถบ้าง ผมว่ามันลางไม่ค่อยดีนะนายกเนี่ยนะพี่น้องคิดว่าไง นะครับมันลางไม่ค่อยดีมันมันมันตอนนี้มันตำแหน่งจะหลุดหรือเปล่านะผมว่าแกเครียดนะ นะไหนจะต้องมาโดนพี่น้องประชาชนบางส่วนด่า ไหนจะมันต้องมาภาวะระมัดระวังกับ นะพวกในพรรคตัวเองที่จะหักหลังหรือเปล่า อืมนะครับผมว่าตอนนี้นายกนี่ก็เหนื่อยอยู่นะอืม เหนื่อยนะครับเหนื่อยอยู่นะครับ สู้ๆกันต่อไป นะครับก็อยากอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้ก็โดนด่าโดนอะไรไปนายกก็สู้ๆไปนะ ก็ตั้งเข้าใจนะครับว่านายกทำงานเต็มที่ แต่บางครั้งเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้มันควรจะทำต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออนะครับมีอะไรบ้างครับ เด็กนักเรียนก็ยากจน เอ่อทำไมแล้วก็ต้องไปเรียนออนไลน์แท็บเล็ตก็ไม่มีมือถือไม่มีทำไมไม่ซื้อแจกครับที่คุณเฉลาก็ถาม แล้วไปแจกทำไมพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จุกรู นะครับนักเรียนเนี่ยดูจะเรียน นะออนไลน์ก็ไม่มีอุปกรณ์ นะ อาจารย์จิบไวน์หรือยังครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอจัดรายการเสร็จเดี๋ยวไปจิบสักกึบสองกึบหน่อยนะครับ ฟังอาจารย์แล้วเจริญอาหารแต่ฟังรัฐบาลแล้วข้าวติดคอเกือบตายคุณชนสิระจุกรูนะครับ นะครับแล้วก็ นายกชะตาจะขาดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โหนะครับอย่าไปสาปแช่งกันเลย นะครับแค่นี้แกก็เดินเซเดินชนขอบประตูประตูอะไรละนะผมว่าแกเหนื่อยนะอาการแกหนักแล้ว ปัญหาล้อม ไปไหนมาไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกจะหักหลังหรือเปล่านะ เห็นลุงป้อมเดินมาก็ไม่รู้ว่าแกจะมาทำอะไรพกมีดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรต่างๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็ผวานะไหนจะไหนจะผู้กองแป้งอีก นะผู้กองธรรมนัสเนี่ยแกก็ยังอยู่นะอยู่ในพรรคเนี่ย นะเออนะครับปลดออกแล้วก็ยังไม่ไปยังอยู่ยังเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ สถานการณ์ตอนนี้ลุงตู่ก็ เหนื่อยนะ ไปไหนมาไหนไม่รู้กลัว ไอ้พวกลูกน้องจะผลักล้มหรือเปล่านะช่วงนี้ก็สะดุดบันได นะชนขอบอะไรต่างผมว่าแกเครียดนะ ผวาไปหมดอ่ะ ตำแหน่งจะหลุดไหมว่าหลุดไหมว่ากู เออข่าวสิระเปิดโปงผับตรงข้ามสตชจริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องพิสูจน์มานะ ก็ต้องฟังแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะว่ายังไงเรื่องสิระ อืมนะครับ พูดเรื่องหอหัวหัวลำโพงนะครับหัวลำโพงเนี่ยหลายๆคนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวบรรดาพวกเจ้าสัวเนี่ยก็จะประมูลไป แล้วก็ไปสร้างตึกสูงตึกสูงอะไรต่างๆนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยเป็นของทางราชการธรรมดามาก็พวกเศรษฐีจะเอาไปหมดหรือเปล่า แล้วถ้ามีการประมูลจะมีรับเงินใต้โต๊ะไหมสมมติประมูลกันประมูลกันสักแสนล้านสมมตินะน่าจะเป็นแสนล้านเพราะมันใจกลางเมืองแสนล้านเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ก็หมื่นล้านหมื่นล้านเอามาใช้ในการหาเสียงได้สบายเนี่ย นะมีบางคนก็พูดนะแต่ผมเชื่อนะครับ นะนะครับเรื่องนี้ประชาชนก็จับตานะครับเขามองกลัวจะมีการมีใต้โต๊ะสักสิบเปอร์เซ็นต์แสนล้านกับสักหมื่นล้าน ในการอนุมัติให้เจ้าสัว สามารถเอาหัวลำโพงไปเป็นไง ทำเป็นอาคารสูงมูลค่าหลายแสนล้าน นะครับ เออเขาเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการโกงจริงหรือเปล่าแต่ประชาชนก็สงสัยนะว่าเนี่ยโอ้โหมูลค่าเป็นแสนล้านหัวลำโพง ถ้าให้บรรดาเจ้าสัวไปเนี่ยเงินใต้โต๊ะนะเงินทอนเป็นหมื่นล้านจริงหรือไม่ นะประชาชนก็ตั้งคำถามว่าเงินจะหล่นทับใครเป็นหมื่นล้านไหม มันก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าสถานที่แบบนี้โอ้โหได้ไปก็รวยเลยครับโอ้โห มันไม่มีที่แล้วใจกลางเมืองเลยหัวลำโพงเนี่ย นะทรัพย์สินของหลวงเนี่ยนะโอ้โหนะเปิดประมูลให้เช่าเนี่ยเหมือนคล้ายๆที่เซ็นทรัลเห็นนะเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรเงี้ย อืมนะครับนะมีคนถามมานะก็ต่อไปนะ รวยกันเละงานเนี้ย นะอ่านะครับรวยเละ อืม เงินเดือนเป็นแสนข้าราชการการเมือง ซื้อเองไม่ได้หรือไง ไอโฟน สิบสอง สิบสาม อืม นะครับนี่ผมก็อ่านนะครับ สิระเป็นคนหิวแสงไหมไม่รู้นะครับก็ถามสิระดูเนี่ย อ้าวสิระฟังอยู่เขาบอกคุณหิวแสงจริงไหม สิระบอกไม่ใช่แล้วครับผมมีแสงในตัวอยู่แล้วทุกรู้ นะครับอืมก็ว่ากันไป ใครเหมาะเป็นนายกอ่าอ่าพี่น้องคิดว่าใครอ่ะประยุทธ์เหมาะเป็นนายกไหมสมัยต่อไปจุรินทร์เขาบอกว่าเขาจะได้เป็นนายก ก้าวไกลพิธา นะหรือจะเอาใครครับ เนอะหรือจะเอาลูกสาวของใครทักษิณเอาไงอยากได้ใครครับอยากเป็นนายก เอ่ออำเภอหนองสองห้องทำไมไม่เจริญอยู่ที่ไหนว่าหนองสองห้องผมไม่รู้จักอืมนะครับ เอ่อ ได้เงินมามาใช้หนี้การรถไฟเป็นหนี้อยู่หกแสนล้านการรถไฟก็ทำยังไงเราเป็นหนี้เยอะเลยหกแสนล้านที่ดินก็เยอะแยะ นะบางคนถามว่ามีการทุจริตกันหรือเปล่า มีการโกงกันไหมนะการเมืองโกงหมดไหมทำไมการรถไฟเป็นหนี้เยอะตั้งหกแสนล้าน